จับปลาจับปลา
จับปลาจับปลา
ปลานิลล้วน
ปลาล้วน
ปลานิลล้วน
ๆองเก่า
ไอ้นี่ไอ้นี่แต่ไอ้งามันกินมาเนี่ยไอ้บ้านมาก็กินเดี๋ยวป้าไปเลยเดี๋ยวนี้
เอามากอดน้องตี
คุณเบอร์คุณเดี๋ยวมาคุบเอวปรับไอ้นี่ตามไม่ถึงเอาปลี จงจม อีแม่มันเนอะแน่นะยกกะลุย
อ๋อ
ไปเกี้ย
แต่ว่าเอามา
เออนั่นนะ มาเพื่อลูกพี่ ลูกพี่มาเมื่อได้แล้วลูกพี่
มันไป
เออ ลูกพี่มาเมื่อได้แล้วเออ
ป้าป้ากันเกี้ยน้องโป๊บ้านเหรอ
เออ
น้องมาเหรอ
เออ
นี่เอามาแล้วนี่เอา
ปลาปลาได้ว่ายาวๆมันก็อยากปลาได้แล้ว
ปลาวงเดือนวงจันทร์
เออปลานวลจันทร์ปลาปลาเดือน
เออ เออ
เอา เต็มไหม
เออกลางอีเซ็ตปลานวลจันทร์
ในตัวก้ามกูวันนี้เหลือแค่แล้ว
เดี๋ยวเลยนี่
โอ้โหเต็มวิ่งเลย
อืมเต็มครับครับ นู่นเลยนะ
ไปเอาเสียบมาร้อยก็ไปลงไป
เพื่อ
เดี๋ยวมาเลย
เพื่อลงไปกันนักรอบตัว
เออ ไปเลยจะไป
ไปไปอ่ะ
เออไม่ ก็ กาลุยกาดองไอ้วิยาไม่ได้
อ่ะไม่แจ่มแป้ง เลยโลดได้สิบบาทนี่ตาหน้าสิบบาทแรงใหญ่หายไม่ใจหวานร้อยแต่
มึงมึงก็ไม่ปลื้อเลย
มันต้องขึ้นไปบนนู้น
วันนี้ไฟกับกูตุไม่บ่ตัวจ้าฮะ โอ้ละ แต่นั่นเราแก้ลงไปนั่นนี่ตามเลยตัวตัวตอนนี้ไหนนี่ เออ ตาเออ นี่ไหน
เจ็ด
มามาไหน
เอา เอา ติดติดติด มันติดเล็กอยู่ เอา ถึงวะหัว เออเอาตรงนี้
โอ้มึงแล่ตัวตัวแต่ตานี่ นี่ มึงแก้ไปน้อยอ่ะ มึงแล่รู้
มาเลย
โอ้ไม่โอ้ไม่ใจ
มามานี่
เนี่ยตุงวาง
เดี๋ยวมันก้มแรงนะ เอาเลยให้มันเดินเลย ตอนนี้โคดำ
ก็วันยาเลย
มันวันยาวได้พ้นเลย
ดีดีเยอะเต็ม
อืม พอตัวเต้าๆมันขี้ดื้อได้นี่
มัน ไม่เย่
เออ
เดิน
มัน
ตอนนี้ก็มาถึงจะบอกว่าหลัง
ไหม
ตรงนี้ ตรงแม่มาเล่นจับตัวตอน
ไม่ป่านนี้ป่านนี้เธอจะลองรู้
เออ
มินเตอร์ปีด
เออ
เออชอบอันนั้นชอบ
แต่ชอบห้าชอบมันชอบ
อืม
ไม่เคยเลย
แรกเลย
ไม่รู้เดี๋ยวก็ตังรู้ว่าใส่
สบาย
ได้นู่นเลยเก่งจับกุงอ่ะแต่อย่างวิ่ง
อืม
ติดวันหลังอันติดปลาปลาหมาก
มา เอาเลย
ปลานิล เท่านั้น
นะฮะ หมานะ
เออ ตัวนั่นเพ่
อืม ตักตักน้ำแล้วก็
นี่น้ำในโบนี่ ตักกับเลยเหรอ
เป็นนางหลังต้นเตะ
เดี๋ยวไอ้เนี่ยเร็วเร็วใจนะ
ไม่ ไม่ผ่านตุ้งเลย ตั้งน้ำตั้งล้าง ตุ้งเดี๋ยวน้ำอย่างมากเลย ถ้าน้ำไม่ยังปลากันหรือมั้ง
อืม
มันเบื่อกันจริง
มันแต่นุ่มตำว่านะจ๊ะนะ
ในนู้นมันเบื่อไปเลยแต่มันเตือนไปเลย
อ๋อค่ะ
ดูน้ำใส่น้ำยอออกนะ
อืม
ดูน้ำใส่น้ำยอ
มันไม่ออกเลยเลยนะบางนะ
มันโอ้เออแล้วมันไม่กลาง
อ่า
โม่นเปิดที่จานไม่รู้เปิดถุงไปต้องวัด
เออ
เปิดอะไรก็ว่าเปิดถุงไป
ว่าทั้งจัง
อืม
ว่ามา
มันเราลงไปไม่ได้แต่เราไม่ได้ยังไม่ได้ลงไปช่วยเรา
อันดูเลยวักอันกักปลาเบนอันที่เป็นลุ่มเป็นลุ่มนะ
มัน
กักปลาเบนอันมันเบนกักปลาเบน
มันยกไปตานี่เลยมันรกอะ
อืม
ถึงนู่นเลยการนำมา
มันชอบดูเตะรอมรอมเลยปนี้
มัน
มันอยู่ในที่กลุ่
มันในที่กลวนเบนของเราเลยนู่นมันอยู่ในใต้ปลานั่นเบนเนี่ยนะ
วันท่านการเต้าวัน
อืม
เป็นลูกไปลงได้นี่ ไม่ยอมไปเพื่อนเยอะเลยวันนี้กูตักให้
อ่าแบบไว้ตุ้งไว้ก่อนนู้นเนี่ย <coughs> แต่ว่า แต่ว่าเราตุ้งตุ้งมือไม้ที่กลางกลางนู้นมัน
ไม่ดีนะลุ้น
ปูดมาใจนะตัวนี้นะ
อืมใจปลากันหลุม
อือ
คนเลยเหรอ
นู่นน้องปั้นก็มา
มาเร็ว
มัน ติดอาดยังกูเล่นอยู่แล้วจังหวะ ตัวโจ้ยนะ
อืม
เรียกผมพูดนะพูดได้นะผมพูด
ตัวเด็กเป็นกันลาว พอเราล่างเปล่าเวลเด็ก ไอ้อยู่แต่เอาซึ่งมานำแก้งมาตั้งไว้ดิ
อืม
ตัวตาย
อืม แบบเฮ้ยเดี๋ยวเลยนะ
โต้โต้ตายมาก็พอล่างเต้ยกับจามมันจะให้ละ
อืม แต่ว่าเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่ง
เออนี่ต้องให้อยู่แบบนี้เลยคลื่นมันในออกจาก
นะมันกลาง
มัน
เออ
อืมคิดโลเลยไม่เว้ยโต
เออคิดตา
เอามาเร็วลงมาเร็ว
ไม่เบี้ยเนาะ
ดีเดินให้ดีนะ
นะ เดี๋ยวนี่นะนี่นี่ โอ้ยวันนี้นี่นี่นี่
ไหน นี่
เอาเดี๋ยวมันหยิบอะไรกัน
ไม่สนนะ
ไปไปบุญ
ไม่สน
เอามาได้บุญกันเลย
ไหน
ต้องเอานี้ออกนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดู
ไม่รู้เหรอ งัวเลย
มันทำไมเลยหันกินเอามาเลยนะหันกินไหนจ้ามัน
ตาตัว
เอามาเลย
ดูประจัง
เขาว่าเขาเป็นหัวหน้า
เออ
ทำได้ต้องให้เขาเป็นหัวหน้า
ฮะ
ไม่เคย
แล้วเครื่องก็ออกได้
ได้ นั่นน่ะแม่งจับกันนุก หมายว่า อันนี้มันไม่ตีกันตี มันน่าติดต่อได้หรอก ตัวหลักมันนี่แต่มันนี่มันรุดมด
รุด
ครับ ว่างมันมา
อ๋อมันกลักเลย
นั่นมันเป็นว่างกัน
มันกลักหลังเป็น
วิ่งเบนเลย
มันเป็นตรงตา
ทีนี้เดี๋ยวมันลงไปว่างมันแต่มันไม่กินไป
ว่างมาตัวนี้ก็ได้บางทีมันไม่เป็นตัวเลย
เป็นตรงตาเลยเออนู่น กลักอย่างนั้น
ตัวนี้ มันรบรถนะ เอา เอาดูดิ